สองมือสองมือ
ถ้าอยากถ่ายรูปพี่รบกวนเข้าแถว ถ้าถ้าเข้าแถวพี่จะให้ถ่ายนะ
เข้าแถวเข้าแถว
พี่ขอแบบความเร็วแสงมันจะได้ถ่ายทุกคนจ้า เปิดกล้องรอเลยนะจ๊ะ ดีมากค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ ร้องไห้เลยเพลงคิดฮอดอ่ะ คนต่อไปค่ะ
ขออนุญาตตัดแถวนะคะ ให้ให้แค่พี่หลักสีชมพูนะคะ
มาค่ะถ่ายให้
ยี่สิบลูกรัว
โอ้โหรัวๆไปเลยทีเดียวเชียว
ขอบคุณค่ะ
สบายใจแล้ว
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เจอกันนะครับ
อันนี้ฝากคุณพี่
ใส่พี่เคนออกไป
ขอบคุณค่ะ
อยู่ฝั่งนั้นนะ
นะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ
เอาสีทองไหม
มันแห้งช้านะเบาๆค่ะ
ระวังมันจะลอกนะคะ มันเป็นพลาสติก
เจอกันนะครับ
เจอกันครับ เจอกันนครสวรรค์ค่ะ สวัสดี
ฝากไว้ที่ป้ากับมาด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า เดินทางปลอดภัยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะ บ๊ายบายสุราบิน บ๊ายบายคุณรัฐวิทย์